โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Dance Now เหมือนเดิม วันนี้เป็นวันที่สองที่เราเพิ่งเข้ามา แล้วเราก็ตามเก็บกิจกรรมต่างๆที่เขาให้มา เริ่มกันเลย แล้ววันนี้ได้ปีกด้วยอ่ะ รอแป๊บนึงนะ เข้ามาวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วย ทักทายท่านผู้ชมหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
<laughs> อะไรของเธอ ซึ่งเราก็เล่นไม่เป็นกันทั้งคู่ เพิ่งเล่นมาเมื่อคืนแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สอง เป็นครั้งที่สอง ก็ตามๆกันไปนี่แหละ มามั่วกันไปด้วยกันประมาณนั้น หมุนหมุนหมุนโอเค แม้
เดี๋ยวเธออยู่ไหนเนี่ย
ฉันยังอยู่ในห้องอยู่เลย ตามเก็บไอเทมอยู่อะ
Morning feeling like P. Diddy.
Hey, what up, girl?
Grab my glasses, I'm out the door.
เฮ้ยสวยว่ะ
Gonna hit this city.
Let's go.
Before I
ปีกสวยอ่ะ
teeth with a bottle
สีชมพูใช่ไหม
When I leave
ใช่ จะได้แล้วเหรอ
ได้แล้วครับเก็บเรียบร้อยแล้ว
สิ
all our clothes, clothes, boys blowing up our phones,
โอเค
ภารกิจประจำวัน
เก็บหมดละ คราวนี้ก็ไปลุยเล่นกัน แกอยู่ห้องไหนเนี่ย
อยู่ห้องตัวเอง
ฮะ
<laughs>
ตามเก็บหมดหรือยังมาเล่นได้แล้ว
แป๊บหนึ่งนะภารกิจบอกว่าให้ใช้น้ำยาอะไรก็ได้
เดี๋ยวฉันสร้างห้องนะ
โอเค
โอเค บ้าบอเขียนถูกเปล่าวะ เปิดรหัสปะ ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง
โอเค แล้วไงต่อแป๊บนะจะมารับของก่อน
ตามสบายเลย ว่างเมื่อไหร่ค่อยบอกนะ หลับแป๊บ
จริงดิ
<laughs> บ้าเหรอใครมันจะไปหลับได้ เกมสนุกขนาดนี้ ใครลอง
บอกเลขมาอยู่
เอาก็บอกอยู่แล้วไง สี่สี่หกหนึ่งไง
ลืม
หนึ่งสองตัวนะแก
ยืนยันครับเข้าสู่ห้องครับ
เดี๋ยวฉันเตือนสติ
เมื่อได้รับเสียสละเท่านั้นผู้ที่ได้ คะแนนสูงสุดกว่าจะชนะ คอมโบสามสิบ จะไหวไหมเนี่ย
เยอะอะ
เธอคนไหน
ฮะ
เหมือนกันเลยเราแต่กางเกงไม่เหมือนอะ โอเค
ไม่จะเปลี่ยนไหม
เราจะเป็นอะไร destination กันวะ เราจะเป็นคู่แฝดกันแหละ เราโหลดนานจังเลย
โอเคเปลี่ยนคนละ
เอาระดับความยาก เฮ้ยระดับความง่ายสิเว้ย
ทำอะไรกันนะ
ภารกิจ กิจกรรม
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
แบตจะจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
จริงดิ
อ่าไวชิป
ชาร์จด่วน
ได้
ชาร์จด่วน
โอเค ลุย
อ๋อนึกว่าค้าง เราจะรู้ได้ไงว่าเราทำสิบคอมโบ
มันมีอยู่ข้างๆจอไม่ใช่หรอ เวลาเต้นแล้วมันจะขึ้นตรงนั้นน่ะ
ไม่แล้ว ไม่ได้สังเกต โทรศัพท์จอแค่นี้ยังไม่เห็น โอ้โหเรามาต่างประเทศนะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยล่ะ
โอ้ท่าโพสของฉันโอ้โหท่าโพสของเธอ พร้อมค่ะ
พร้อม มาดวลกันใครจะชนะ ว้า
โอ้ผิดแล้ว
อ้ายกดยังไงเนี่ย
หมุนสิบ่เฮ้ย
ยากชะมัด
อืม
เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก อย่าแหลกนะเฮ้ย
อุตส่าห์ได้คอมโบเยอะแล้วก็ไป จิ้มแล้วเหมือนมัน เหมือนมันไม่ทันใจ
เอาก็ระดับง่ายไม่ใช่หรอเราก็เล่นให้ง่ายๆไง
โอ้
ลองระดับยากสักตาไหม
ไม่เอา
ใช่
แค่นี้ฉันก็แบบสุดๆแล้วอะ
โอ้ยเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็น่าจะ เก่งนะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะไปดวลบวกมือ
ลากซะเลย
ดูท่าเต้น
น่ารักอ่ะ ฉันว่าฉันผ่านแล้วนะคอมโบ ก็สี่สิบแล้วอะ
แล้วเขาให้ทำคอมโบเท่าไหร่อ่ะ
สามสิบ นิ้วฉันแบบชิ้นนี้มีผลมีประโยชน์มาก
ถ้าเป็น quest ประจำวัน ก็อยาก level up ไว
ทำไมฉันเก่งจังอ่ะ ได้หมื่นกว่าแล้วอ่ะฉันได้แค่เก้าพันเอง
ๆทำไมเธอเก่งขึ้นเยอะเนี่ยนะ
ใคร
ฉันเนี่ยแหละ
เธอได้พูดเป็นเยอะเหรอ
เออ มือใหม่หัดเล่นค่ะค่ะ
สักพักเองนะ คอมโบร้อยสี่แล้ว
โอ้แก โคตรน่ารักอ่ะ
ไม่แกอย่าชนะฉันว่ะ คะแนนห่างกันมาก
แก้มือไหมแก้มือไหม
เป็นเครียดนะเนี่ย
เออ
แต่ระดับ เอ ได้คะแนน
S เว้ย S
หมื่นสอง
เอาสิ
ได้เหรียญสิบเออ
อะไรอ่ะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เหรียญมานะ ไว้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 
ในจอละ โหลดกันจัง
มาหาคนท้าชิงดีปะ
เดี๋ยวขอดูภารกิจก่อน รับของก่อน ค่าเอ เอ็มซีอะไรวะ ได้ไอ้นี่มาใหม่แล้ววะ
อะไร
บรรลุเส้นทางดาราหนึ่งครั้งคราวนี้ดาราเว้ยเฮ้ยคะแนนเพลงถึงหนึ่งหมื่น งานง่ายขนาดนี้ฉันส่งเงินและให้ฟรีเหรอ ความคุ้มงบเป็นถึง
ไปชวนคนอื่นมาเล่นด้วยดีกว่า
ที่ไหน ฉันจะไปเป็นดาราแล้ววะเธอ
มาไหมอ่ะ เฮ้ยมาว่ะแกเฮ้ย มีหนุ่มมาเต้นด้วยว่ะ
เอ้ยยาก
คู่เลยว่ะ
แน่ เอ้ยพูดอะไรอ่ะ ทำไมฉันเป็นคนผมดำอ่ะ
เป็นหมวกเป็นหมวก
บูเบลสเหรอ แดงกับป๋า เฮ้ยเปลี่ยนคู่ได้ไหมอ่ะ
เอาก็เปลี่ยนอยู่นี่ไงเปลี่ยนไปแล้วไงเป็นคู่หนึ่ง เปลี่ยนคะ มีใครเปลี่ยนไหม
ไม่เอา
หรือว่าเราจะเต้นคู่กันล่ะ ไอ้สองคนนี้คู่กันดีไหมน่าสนใจน่าสนใจโอเค
อืม อือฮึ โอเคตามนั้น
พร้อมกันหรือยัง
ฉันพร้อมแล้วเว้ย
โอเคยัง โอเคลองเริ่ม
ทีมแดงกับทีมน้ำเงิน
ยังเริ่มไม่ได้อ่ะสองคนนี้ยังเริ่ม
มา คนนั้นยังโหลดอยู่ คนนั้นแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองอ่ะ ไม่ช้าจัง ใครว่าเต้เต้เหมือน ไอ้นี่คนนี้ชื่ออะไรวะ
แบตค้างอย่าเพิ่งหมดตอนนี้
เจคอส เซีย
ทุกอย่างนะคะเราแย่งแย่งคนสองคนนี้ก่อนนะ
อะไรของเธอเนี่ย
อ้าว
เธอมาหาฉันทำไมเนี่ยพับฉันด้วย
ไม่รู้ ตัวมันไปเอง ทักทายก่อนทักทาย เออเอาสิ
ทักคนนั้นด้วยดี
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาน้อยใจนะเว้ย
โอ้ยกลัวน้อยใจด้วยโอเค
เหมือนดูอนิเมะเลยอ่ะ
เริ่มเลยไหมเริ่มได้แล้ว
โอเค
โอเคได้แล้วไปลุย
สวย
เฮ้ยชายคู่กับชายเลยคิดอะไรเปล่าวะ
โอ้ยฉันไม่คิดอะไรหรอก
เราอะไม่คิด แต่คนมาน่าจะคิดแหละเราว่า
<laughs> เราไม่เคยได้เบียดกัน
<laughs> สนุกแน่งานนี้
โอ้โหแต่ลำดับความสวยความหล่อกันด้วย
<laughs> ไม่ค้างใช่ไหม
อืมทำไมไม่ไปอ่ะ
เออ
อ๋อหัวหน้าเหรอ
ไหน
เธอกับไอ้คนผมทองอ่ะหัวหน้าแน่เลย
ฉันว่าค้าง
<coughs>
ฉันว่าค้างไอ้
ไอ้ยะน่ารักอ่ะ เท่อะ
โอ๊ย
เอ้ยเพลงประกอบละครด้วยเว้ย
ใช่ เพลงนี้ฉันว่ามันน่าจะคู่กันไง อุ้ย เอาสิเอาสิ
เพลงช้าด้วยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยจังหวะได้เลยเว้ย
นะให้ชนะนะแกอย่าให้แพ้เขานะ
โอ๊ย ฉันจิ้มไม่ทันโทษที อ่ะโอเคจะตั้งใจ
มาแล้วดวง
นาน
<laughs> อุ้ย อุ้ยรีบ
มันจะสูงไปไหน งงคะ อือ ใครทันบ้างเนี่ย เมื่อกี้
ทันทันแต่ไม่แต่ไม่ อะไรเขาเรียกว่าอะไร ไม่ perfect หรอกนะ
โอ้แค่นี้ก็เก่งแล้ว
ใจดีเนี่ย
มันเต้นอย่างนี้ไม่เลยเหรอ
ใช่
น่ารักอ่ะ โอ้โหขาด ถ้าผู้หญิงผู้ชายนี่น่าฟินมากเลยนะ
เจ๋งมาก
นี่มันผู้หญิงก็ไม่
เขาเล่นฝั่งนั้นไม่เจ็บคู่เลย
อะไรของฉัน คิดไม่ทันอ่ะ
ใจเย็นๆมันไม่ได้เร็วขนาดนั้น เราคิดไปเองว่ามันเร็ว จริง
ไม่ได้คิดหรอก นิ้วฉันไปไม่ทัน
<laughs> ฝั่งนั้นอันนี้ช่วยไม่ได้นะ
ก็อีกอันนึงออกอีกอันนึงก็มาแบบนี้ เธอนี่ได้หัวใจเป็นเต็มเลยนะ
โอ้ไม่เชิง
โอ้ทำไมฉันต้องอุ้มเธออะ
<laughs> จะไปรู้ไหม เออ วิเศษอ่ะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
อือหือ
ใครได้เยอะอ่ะ Apple ได้เยอะกว่าใช่ไหม
โห
ติดตาม Apple ด้วย อ๋อติดตามตัวเองไม่ได้
อย่าบอกว่าว่าสองคนน่ะออกจากห้องอ่ะ
อย่าเพิ่งไปนะตัวเอง
<laughs> เฮ้ยอยู่นะเว้ย
โอเคเรามาสู้กันต่อ
ให้เขาแก้ตัวไปแล้วไง
อือฮึ เอาเพลงตืดๆหน่อยสิ
ขอ ขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแกล้ง แกล้งหมอนี้ก่อนได้ไหม
แกล้งใครแวะ
นี่ไง โซก็อตอ่ะโซ
โซฟอสอ๋อผมใช่ผมทองเนี่ยเหรอ
หืม
เดี๋ยวไปทักทายเต้เต้ดีกว่า
<laughs> ยาฮู หายไปแล้วอ่ะเอ้ยโดนแกล้งแล้วหายไปเลย โอ้ยไม่น่าแกล้งเลยเรา
เก็บแกล้งอะไรเขาวะ
หืม ไม่เห็นปะ เดี๋ยวจะไปแกล้งหมอนี่ต่อนะเต้เต้อะ
อือฮึ เฮ้ยไอ้ไอ้เต้เต้นี่มันมีอะไรอยู่ข้างบนหัวมันวะ
อะไร
มันคล้ายๆเป็นลูกศรที่
จะไปเห็นคนเนี่ย
เหรอ
ดูฉันแกล้งนะ
อุ้ย
เอ้ย
<laughs> ตกใจหมด
<laughs>
นึกว่าฉันไปตบหัวเขา
โอเค วันนี้เราพอแค่นี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใน part หน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยสิ
บายบายงับป๋อม
<laughs>